เมื่อพูดถึงเรื่องของเด็กกำพร้านั้นนะครับผม เป็นสิ่งที่อิสลามสอนให้เราเอาใจใส่อย่างมากครับแม้กระทั่งอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาให้ความสำคัญ สั่งใช้ให้เราให้ความสำคัญกับเด็กกำพร้าอย่างมาก รวมไปถึงท่านนบีนะครับผมท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมของเราก็ให้ความสำคัญเช่นเดียวกันในหลายๆวจนะของท่าน หรือรวมไปถึงนบีเองก็เป็นเด็กกำพร้าเช่นเดียวกันครับ คือบุคคลที่พ่อของเขาเสียชีวิตในขณะที่เขายังไม่บรรลุศาสนภาวะนะครับผมเป็นบุคคลที่ไม่สามารถที่จะมีความคิดความอ่านตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง หรือบางครั้งอาจจะหมายถึงบุคคลที่พ่อแม่ของเขาเสียชีวิตนะครับผมขาดกำลังหลักอย่างคุณพ่อนะครับแล้วก็ขาดการให้คำปรึกษาจากคุณแม่ รวมไปถึงไม่มีความอบอุ่น ขาดคุณภาพชีวิตที่ดี ขาดอาหารที่ดี ขาดโอกาสทางการศึกษา รวมไปถึงขาดสภาพสังคมที่จะหล่อหลอมให้เขาเป็นบุคคลที่มีคุณภาพในสังคมต่อไปด้วยครับ หลักๆแล้วก็จะต้องเป็นคนใกล้ชิดนะครับผมยกตัวอย่างอย่างเช่นเมื่อคุณพ่อเสียชีวิตก็ควรจะเป็นปู่นะครับคนใกล้ชิดหรือว่าไม่มีคุณปู่แล้วนะครับอาจจะเป็นคุณลุงคุณอา ถ้าไม่มีแล้วเนี่ยนะฮะก็จะต้องเป็นบุคคลที่ทราบข่าวคนที่อยู่ในสังคมเดียวกัน ก็จะต้องให้การช่วยเหลือดูแลครับ เด็กกำพร้าถูกกล่าวไว้ในพระมหาคัมภีร์กุรอานอยู่หลายครั้งนะครับรวมไปถึงหะดีษของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมก็ให้ความสำคัญกับเด็กกำพร้าเช่นเดียวกัน แต่อย่าลืมว่าเด็กกำพร้าเป็นสัญญาณแห่งสวนสวรรค์นะครับเพราะครั้งหนึ่งรอซูลได้ทรงตรัสเอาไว้โดยมีใจความว่าฉันและผู้อุปการะเด็กกำพร้าจะอยู่ในสวนสวรรค์เช่นนี้และท่านรอซูลก็ได้ชูนิ้วชี้และนิ้วกลางแยกออกจากกันเล็กน้อยเช่นนี้นะครับหะดีษนี้บันทึกโดยท่านอิหม่ามบุคอรี อบูดาวุดและอันติรมิซีครับสิ่งที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับผมเป็นสิ่งที่ยืนยันว่าอัลกุรอานและหะดีษนั้นให้ความสำคัญกับเด็กกำพร้าอย่างมากนะครับและเราครับมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้ามีความมุ่งหวังที่จะเป็นองค์กรมุสลิมสาธารณกุศลให้การช่วยเหลือลูกกำพร้าและหญิงม่ายในประเทศไทยเราได้ให้การช่วยเหลือเยี่ยมเยียนและมอบทุนการศึกษารายเดือนกับครอบครัวกำพร้าเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่าพี่น้องจะให้การช่วยเหลือสนับสนุนและขับเคลื่อนการทำงานดูแลลูกกำพร้าศรัทธาชนให้มีอนาคตที่ดีมากขึ้นและเขาจะได้กลับมาเป็นกำลังหลักของสังคมและดูแลสังคมในอนาคตต่อไปนะครับ ท่านผู้ชมสามารถที่จะช่วยเหลือสนับสนุนการทำงานการขับเคลื่อนงานดูแลลูกกำพร้าของมูลนิธิศรัทธาชนได้นะครับผมที่ชื่อบัญชีมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าธนาคารกรุงเทพเลขที่บัญชี 1813090147 และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเลขที่บัญชี 0016001621 หรือติดต่อมานะครับผมได้ที่มูลนิธิของศรัทธาชนครับผม 029343495 ครับ